ในฐานะที่เป็นแฟนและก็ติดตาม Dragon Ball มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ นอกจากการตามอ่านมังงะหรือว่าดูอนิเมะ การเล่นเกม Dragon Ball ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความบันเทิงของผมในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ แบบไล่ไปตั้งแต่ยุค Game Boy Game Boy Advance อะไรพวกนี้แหละครับ แต่การมาถึงของ Budokai Tenkaichi ในยุคของ PlayStation 2 เนี่ย เป็นยุคที่ผมรู้สึกสนุกที่สุดเลยก็ว่าได้ บวกกับบอทไซโนกับเพื่อนๆหมุนอนาล็อกรัวๆจนพังไปไม่รู้กี่อัน จนเวลาผ่านไปนานหลายปีผมก็ได้สัมผัสกับเกม Dragon Ball หลายต่อหลายภาคที่ล้วนมีจุดเด่นต่างกันออกไป แต่ทุกภาคก็จะมีจุดแวบหนึ่งในหัวมาตลอดว่าทำไมไม่สร้าง Budokai Tenkaichi ภาคใหม่สักที จนท้ายที่สุดครับ Dragon Ball Sparking Zero ก็ได้เปิดตัวในปี 2023 และมีแหละครับที่ผมจะพลาดแฟรนไชส์โปรดของผมไปได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Dragon Ball Sparking Zero Gamer Inside Review
1対1で勝負して。またな。
Dragon Ball Sparking Zero เนี่ยจะเล่าเรื่องราวในแต่ละอาร์คของ Dragon Ball Z จนถึง Super ไม่ว่าจะเป็น Frieza Saga Android Saga Buu Saga หรือ Universe Survival Saga โดยแต่ละ Saga ก็จะมีการสรุปเรื่องราวให้ฟังเนี่ยสั้นกระชับเข้าใจง่าย ไม่ได้ให้ยืดยาวโดยไม่จำเป็นทำให้คนที่ชอบเสพเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ Dragon Ball ระดับไหนก็ตามเนี่ยจะเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดแน่นอน แต่บอกตามตรงว่าเกมไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นที่ไม่เคยติดตาม Dragon Ball มาก่อนครับ เพราะถ้าคุณเพิ่งมาสัมผัสเรื่องราวในโลกของ Dragon Ball จากเกมนี้เป็นครั้งแรก คุณอาจจะไม่เข้าใจในหลาย ๆ จุดเลย เพราะว่าจักรวาลของ Dragon Ball นั้นมีตัวละครเพียบ เส้นเรื่องก็เยอะไปหมด เต็มที่ก็แค่เข้าใจว่าเอ้ยตัวละครนี้เป็นใครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกันแน่ แฟนเกมหน้าใหม่สำหรับ Dragon Ball Sparking Zero เนี่ยที่เล่นและติดใจอยากเสพเนื้อเรื่องเอง ต้องไปตามต่อในมังงะหรือว่าดูอนิเมะเพิ่มเอาเองครับ แต่ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็เกมนี้จะชวนให้นึกถึงวันวานทำให้เราอยากกลับไปดู Dragon Ball Z อีกครั้งหนึ่ง ในโหมดเนื้อเรื่องของ Dragon Ball Sparking Zero เนี่ยคุณจะได้เล่นเป็นตัวละครหลายตัวไม่ว่าจะเป็นโกคู โกฮัง เวจิต้า โดยเรื่องราวของแต่ละตัวละครจะดำเนินเนื้อเรื่องแบบเดียวกันกับอนิเมะต้นฉบับเลยครับ แต่จุดที่ทำให้ Dragon Ball Sparking Zero น่าสนใจคือการที่เกมมีการใส่ทางเลือกต่างๆ เข้ามาเพื่อให้เกิดเหตุการณ์ What if ที่ไม่เคยมีใน Dragon Ball มาก่อน เช่น จะเป็นอย่างไรถ้าโกคูสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ตั้งแต่ช่วงที่เวจิต้าบุกโลก หรือคนที่จัดการเซลล์ไม่ใช่โกฮังแต่เป็นเวจิต้ากับทรัง แบบว่าชวนให้คิดว่าเอ้ยการต่อสู้จะเป็นรูปแบบไหนกันแน่นะอะไรเงี้ยครับ ที่น่าสนใจเลยสำหรับผมคือองค์ประกอบบางอย่างที่ไม่ถูกนับเป็น canon ก็ถูกใส่เข้ามาด้วยเช่นกัน อย่างเช่นถ้าหากโกลเด้นฟรีซ่าชนะโกคูแล้วก็เบจิต้าเนี่ยจะใช้ DRAGON BALL ชุบชีวิตใครขึ้นมา โดยหนึ่งในตัวเลือกนั้นก็จะมีคูลเลอร์พี่ชายของฟรีซ่าที่ปรากฏตัวมาเฉพาะใน Dragon Ball Z Cooler Revenge และ The Return of Cooler ซึ่งถ้าหากเราเลือกคืนชีพให้คูลเลอร์ตัวของคูลเลอร์และฟรีซ่าจะได้อยู่ในทีมของจักรวาลที่ 7 จับมือ tag team ต่อสู้กันในศึกประลองพลัง ผมมองว่านี่คือ fan service ที่ใส่มาเพื่อแฟน DRAGON BALL โดยเฉพาะ ซึ่งตัวผมเองก็ชอบมากๆ แต่อีกใจหนึ่งก็แอบรู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ Dragon Ball Sparking Zero เลือกจะเล่าเรื่องราวแบบเดียวกันกับอนิเมะ เกมเลยไม่มีเนื้อเรื่องกับตัวละครใหม่แบบ Dragon Ball ภาค Xenoverse 1 2 หรือว่าจะเป็น Fighter Z การดำเนินเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ทาง Spike Chunsoft อาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าตรงนี้มันคือจุดด้อยของเกมก็เลยยัด What If เข้ามาเพื่อให้เนื้อหาในเกม มันมีความน่าตื่นเต้นอยู่บ้าง แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันก็ไม่ได้ยืดจนเกินความจำเป็น ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเล่นจบครบทุกตัวละครได้แบบสบายๆ อีกลูกเล่นที่ใส่เข้ามาเพื่อให้คุณอินและสัมผัสกับมุมมองใหม่ ระหว่างโหมดในเรื่องก็คือ First Person Mode ในระหว่างที่ตัวละครกำลังพูดคุยอยู่นั้น ผู้เล่นสามารถปรับมุมมองเป็น First Person ได้ โดยมุมกล้องจะอยู่ในระดับสายตาของตัวละคร ตัวละครมองไปทางไหน กล้องก็จะหันไปทางนั้น ความรู้สึกแรกของผมก็ <laughs> มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ มันเหมือนเราได้อยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องแบบไหนก็ดีทั้งคู่ เพราะมันให้อารมณ์ที่ต่างกัน โหมดในเรื่องของ Dragon Ball Sparking Zero เป็นมิตรกับผู้เล่นทุกกลุ่ม แต่อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับแฟน Dragon Ball ที่ต้องการความสดใหม่ของเรื่องราว ที่ไม่ใช่แค่ What If แต่ในแง่ของการสรุปเนื้อหาตั้งแต่ Dragon Ball Z จนไปถึงภาค Super ผ่านตัวละครหลายตัวเนี่ยถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย ขมวดเนื้อหาหลัก 400 กว่าตอนให้จบภายในไม่กี่ชั่วโมงได้ คัดมาเฉพาะจุดสำคัญเน้นๆ ฉากไหนน่าจดจำใส่มาหมด แน่นอนว่าการทำแบบนี้มันก็มีข้อเสียตามมาด้วยคือ อารมณ์ความมันสนุกตื่นเต้นดันไปไม่ถึงจุดที่ผมเคยสัมผัสจากเวอร์ชันอนิเมะ เพราะว่าเกมมันตัดทิ้งไปหลายอย่างเลยครับ มันเลยบิวอารมณ์ให้ผู้เล่นไปไม่ถึง แต่ข้อดีตรงนี้ก็คือถ้าเป็นแฟนของ Dragon Ball อยู่แล้วก็เป็นเกมที่ช่วยทบทวนเรื่องราวต่างๆ ได้ดี หรืออาจจะทำให้แฟนหน้าใหม่ติดใจ แล้วไปตามดูอนิเมะต่อก็เป็นได้
ダメだ。もう少し。
Dragon Ball Sparking Zero คือ Dragon Ball ภาคใหม่ล่าสุดจากในซีรีส์ Budokai Tenkaichi อันโด่งดังมาจากยุค PlayStation 2 แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักเกมนี้ครับ โดยจุดเด่นเนี่ย Budokai Tenkaichi คือการนำเสนอการเล่นแบบ Arena Fighter การออกแบบใช้ท่าไม้ตายและตัวละครจาก Dragon Ball ที่มีให้เล่นเพียบ ในฐานะที่เคยเล่น Budokai Tenkaichi มาก่อนบอกได้เลยว่า Dragon Ball Sparking Zero คือการเอาลูกเล่นหลายอย่าง จากในภาคเก่ามาใช้และปรับปรุงใหม่ให้เดือดและมันขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของ gameplay เนี่ยผมขอเริ่มต้นที่เกจพลังและความสามารถต่างๆของตัวละครก่อนก็แล้วกันครับ ตัวละครของเราและศัตรูจะมีเกจพลังเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วยหลอด HP ของตัวละคร หลอดพลังคิสำหรับใช้พลังและท่าต่างๆ ซึ่งคุณสามารถชาร์จพลังคิได้ระหว่างการเล่นได้ตลอด และ skill เขาสำหรับเป็นหลอดพลังที่ไว้ใช้สำหรับใช้ท่าต่างๆ เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนตัวละคร หรือแม้กระทั่งการฟิวชั่น การชาร์จพลังคินั้นจะทำให้ผู้เล่นสามารถใช้ skill ของตัวละครได้ โดยตัวละครทุกตัวจะมี skill ให้คุณใช้ทั้งหมด 5 skill skill ของแต่ละตัวละครจะมีเอกลักษณ์ต่างกันไปครับ มีทั้งหมัดตะวันท่าที่ทำให้คู่ต่อสู้มองอะไรไม่เห็น เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เรา set combo จัดหนักใส่ศัตรู หรือว่าจะเป็นคลื่นระเบิด skill ที่ใช้สำหรับการผลักให้กระเด็นออกไป หรือการฟื้นฟู HP มีบาง skill ที่ไม่ได้ใช้หลอดคิ แต่ต้องมี skill point ถึงตามที่กำหนดถึงจะใช้ได้ เมื่อตัวละครของคุณชาร์จพลังคิจนเต็มเนี่ย ขั้นต่อไปคือหลอด Sparking เมื่อหลอดชาร์จจนเต็ม คุณจะเข้าสู่ Sparking Mode จะเป็นโหมดที่ทำให้ค่าพลังต่างๆ เพิ่มขึ้นพร้อมกับมี skill พิเศษที่เป็นท่าไม้ตายปล่อยเพิ่มขึ้นมา1 skill แต่ว่า Sparking Mode จะไม่ได้อยู่ถาวร แต่หลอดพลังตรงนี้เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดครับ ต่อมาลุยกันที่ระบบของการต่อสู้ใน Dragon Ball Sparking Zero คือมองเผินๆมันจะง่ายครับ มีต่อยหนักต่อยเบา กดชาร์จยิงพลังใส่กัน คิดว่าไม่กี่ปุ่มก็น่าจะออก combo กันได้แล้ว ซึ่งมันก็ใช่ และไม่ใช่ในเวลาเดียวกัน คือถ้าสู้กับบอทระดับง่ายหรือว่าผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งมากการกดปุ่มไม่กี่ปุ่มชาร์จพลัง spam skill ไปเรื่อยๆแล้วก็ชนะได้เนาะ แต่ถ้าคู่ต่อสู้อยู่ในระดับที่เก่งขึ้นมาหน่อย วิธีการแบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ แทบใช้ไม่ได้ผล เพราะทุกท่วงท่าและ combo ใน Dragon Ball Sparking Zero สามารถแก้ทางได้หมด รวมถึงไม่มีตัวละครตัวไหนเก่งเวอร์แบบที่ไม่มีใครเอาลงได้เลยอะ ระหว่างการต่อสู้เลยต้องพึ่งการวางแผน คอยหาจังหวะเข้าทำและสวนกลับ รวมถึงสังเกตสไตล์การเล่นของคู่ต่อสู้ให้ดี ต่อให้คุณโดนศัตรูโจมตีจากด้านหลังเกมก็มี Move Set สำหรับสวนกลับให้กด ต้องบอกเลยว่า Move Set ในเกมนี้เยอะมากๆครับ แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะเกมมีโหมดให้คุณฝึกซ้อม เรียนรู้จนเก่งได้ตั้งแต่ combo ง่ายๆ ระดับเริ่มต้นจนไปถึงระดับ Advanced เลยทีเดียว ส่วนที่ทำให้ผมชอบก็คือ Impact Action มันจะเป็น cutscene พิเศษที่เกิดขึ้นเมื่อการเคลื่อนไหวของคุณกับศัตรูปะทะกันในจังหวะที่พอดีกันเป๊ะ โดยเหล่าฉากนี้ก็จะมี QTE ให้คุณกดด้วย ใครที่ชนะจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ แล้วก็จะมีอีกหลายฉากเลยครับที่จะเป็นแบบ cutscene เท่ๆระหว่างการต่อสู้ DRAGON BALL: Sparking! Zero มีตัวละครให้คุณเล่นเพียบ ไล่ไปตั้งแต่ Dragon Ball Z Dragon Ball GT และ Dragon Ball Super รวมไปถึงพวกตัวละครพิเศษจากใน The Movie ด้วย ที่มันเยอะสำหรับผม มันก็เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยตัวละครมันมีหลายร่าง ผู้เล่นสามารถเลือกเฉพาะเจาะจงได้เลยว่าอยากเล่นร่างไหน แต่ก็จะมีตัวละครบางตัวที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ทุกแบบ อย่างเช่นโกคูเวอร์ชัน Dragon Ball Z ช่วงบูซาก้าก็สามารถแปลงร่างได้สูงสุด อยู่ที่ Super Saiyan 3 แต่โกคูในภาคซูเปอร์จะแปลงร่างเป็น Super Saiyan Blue ทุกตัวละครในเกมจะมี stat ที่แตกต่างกัน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าตัวละครตัวไหนเก่งอะไรเป็นพิเศษ โดยจะประกอบไปด้วยค่า stat ทั้งหมด 5 อย่างก็คือ HP Attack Special Combo และ Ki แต่ถ้าอยากให้ตัวละครของคุณเก่งขึ้นไปอีกสามารถใช้ Ability Item ปรับแต่งความสามารถตรงนี้ได้ กลับมาที่ค่า Skill Point ค่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับเพื่อใช้สกิลหรือว่า Move Set อย่างเดียวนะครับ แต่ใช้สำหรับสลับตัวละครอื่นในทีม เปลี่ยนร่างหรือว่าฟิวชั่นได้อีกด้วย แต่การฟิวชั่นจะมีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ผู้เล่นต้องเอาตัวละครที่ใช้สำหรับฟิวชั่น 2 ตัวมาอยู่ในทีมเดียวกัน จึงจะสามารถทำการฟิวชั่นได้ นอกจากนี้จะมีchallenge ให้คุณทำด้วย เช่น ใช้ท่าทุ่มให้ครบ100 ครั้ง หรือว่าใช้ตัวละครต่างๆ ต่อสู้ให้ครบ 5 ครั้ง เมื่อทำครบผู้เล่นสามารถกดรับรางวัลได้ โดยรางวัลที่จะได้ก็จะมีทั้งเงินตัวละครหรือว่า costume นั่นเอง รวมถึงยังสามารถเรียกเทพเจ้ามังกรมาขอพรได้อีกด้วย เมื่อคุณเก็บ DRAGON BALL ครบ 7 ลูก โดยสิ่งที่คุณขอพรได้ก็จะมีตั้งแต่เงิน costume หรือปลดล็อกตัวละครใหม่ หรือจะเอาเงินที่ได้จากการต่อสู้เนี่ยไปปลดล็อกตัวละคร costume หรือว่า ability item ได้เช่นกัน ไอเทมเหล่านี้คุณสามารถเอาไปปรับแต่งตัวละครได้ทั้งหมด แต่ที่น่าสนใจคือ ability item ที่ช่วยเพิ่มค่าสถานะต่างๆของตัวละครให้สูงขึ้น เช่น เพิ่มความสามารถทุกด้านเมื่ออยู่ในแผนที่ที่กำหนด หรือว่าจะเป็นเพิ่มความเร็วกระสุนพลังจิต ไอเทมเหล่านี้ถูกใส่เข้ามาเพื่อให้ผู้เล่นนั้นสามารถปรับแต่งตัวละครตามสไตล์การเล่นของตัวเองได้ อย่างที่ผมเคยพูดในช่วงของเนื้อเรื่องว่า DRAGON BALL: Sparking! Zero มี What If แทรกเข้ามาครับ แต่การปลดล็อกเนื้อเรื่องตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ โดยแต่ละอันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นกำจัดศัตรูภายในเวลาที่กำหนด จัดการศัตรูให้เร็วที่สุด หรือการเลือก choice ตอบคำถามบางอย่างอาจจะทำให้เกิด What if ขึ้นมาได้ ในเงื่อนไขที่คุณต้องกำจัดศัตรูมันก็ไม่ได้ชนะง่ายครับ ผมว่าแอบยากด้วยซ้ำคืออย่างน้อยๆต้องเก่งในระดับหนึ่งแล้วครับ ถึงพอจะผ่านได้อะหากคุณลดระดับความยากลงมาแล้วเล่นชนะ แต่เกมจะไม่ปลดล็อกเนื้อเรื่อง What if ให้คุณ แปลว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากเล่นโหมดเนื้อเรื่อง What if คุณจะต้องเล่นชนะศัตรูในระดับยากสุดนั่นเอง มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับผมดี ถ้าใครเล่นโหมดเนื้อเรื่องจนจบหรือว่าเบื่อแล้วเนี่ย หรือว่าแบบไปคลุกคลีอยู่กับ What If แล้วมันยังไม่สนุกถูกใจ เพื่อนสามารถสร้างเรื่องราวของตัวเองได้เลยครับ ตั้งแต่ตัวละครที่ใช้สู้กัน ฉากที่ใช้สู้กัน ฉากเปิดเกม ชื่อตอน ภาพปก และผลลัพธ์ต่างๆ ที่คุณสามารถตั้งได้ว่าอยากให้มันมีแบบนี้ในระหว่างการต่อสู้ แบบว่าอยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้น หลังสร้างเสร็จสามารถทดสอบได้ว่าสิ่งที่เราสร้างเป็นไปตามที่คิดได้หรือเปล่า แถมเรายังสามารถแชร์สู่โลกออนไลน์ให้คนอื่นลองเล่นได้ด้วย ก็ดีๆก็มีปั่นๆก็เยอะเช่นกันครับ อย่างเช่น <laughs> เอายำฉาตัวโดนแห่งโลก DRAGON BALL ไปหวดจิเรนอะไรเงี้ย <laughs> ครับ หากอาละวาดกับบอทไม่สาแก่ใจเนี่ย คุณสามารถไปเล่นโหมดออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย โดยมีให้เลือกเล่นหลักๆอยู่ 2 รูปแบบก็คือ โหมดต่อสู้ปกติที่จะมีให้เล่นทั้ง Unrank และ Rank กับโหมดศึกชิงเจ้ายุทธภพก็เหมือนกับโหมดทัวร์นาเมนต์ มันก็แบบตามเกมทั่วไปเลยครับ ซึ่งผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนกฎการเล่นได้แบบตามใจชอบเลย อย่างเช่นคุณจะแพ้ทันทีถ้าออกจากนอกเวที หรือบินได้หรือเปล่าระหว่างการต่อสู้ปกติ แน่นอนว่าคุณจะได้เจอกับปีศาจมากหน้าหลายตาที่รอตบคนอยู่ บอกได้เลยครับว่าถ้าหากคุณอยากพัฒนาฝีมือของคุณให้ก้าวกระโดด โหมดออนไลน์ตอบโจทย์คุณมากๆ โดยรวมแล้วผมรัก gameplay ทั้งหมดของ DRAGON BALL: Sparking! Zero มันมีกิมมิค DRAGON BALL ใส่เข้ามา แต่ว่ามันมีเรื่องจุกจิกที่ผมไม่ชอบอยู่เล็กน้อยก็คือเรื่องของฉากในเกม ที่บางฉากผมรู้สึกว่าพอมันเป็นเกมแล้วมันไม่สนุกอะ่ะ มันก็คือลานแข่งศึกประชันพลัง คือฉากนี้เนี่ยผู้เล่นบินไม่ได้ครับ เลยต้องอยู่บนพื้นที่เต็มไปด้วยเศษหิน บางทีเศษหินก็ทำให้เกิดมุมอับที่มองตัวละครของเราไม่เห็นซะงั้นเลย ดีไซน์ของฉากก็พออยู่ในอนิเมะมันก็โอเคแหละ แต่พอเป็นวิดีโอเกม มันไม่ work ครับ รวมถึงโหมดการเล่นมันก็น้อยไปหน่อยอ่ะ ถ้าเล่นนานๆก็อาจจะเบื่อได้ ตรงนี้ผู้สร้างอาจจะแก้เกมด้วยการออก DLC ใหม่เพื่อดึงแฟนๆให้กลับมาเล่นอีกครั้ง คือถ้าใครที่เป็นแฟน DRAGON BALL เนี่ยที่ชอบการเล่นแบบการต่อสู้จริงๆไม่มีอะไรผสม DRAGON BALL: Sparking! Zero ถือว่าตอบโจทย์ยิ่งกว่าอะไรดี
また行ったらさ、頭に行くよ。
มาพูดในส่วนของ Sound Design จากเกม DRAGON BALL: Sparking! Zero กันบ้าง ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่านี่คือวิดีโอเกมที่ถูกดัดแปลงมาจากสื่อรูปแบบอื่น ฉะนั้นงานด้าน Sound Design ของ DRAGON BALL: Sparking! Zero มีการหยิบยืมเอา material ที่มีอยู่แล้วมาใช้ในทุกส่วน ประสบการณ์ที่คุณคุ้นเคยจากในอนิเมะเป็นอย่างไร ในเวอร์ชันเกมเป็นแบบนั้นเลยครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ตามมาตรฐานของเกม DRAGON BALL ไม่ว่าจะเป็นเสียงการต่อสู้หรือว่าเสียงพากย์ ตรงนี้ผมไม่ติดใจอะไรเลยครับ เพราะว่าของเดิมมันดีอยู่แล้วอะ แต่น่าเสียดายนิดหน่อยตรงที่ดนตรีประกอบของ DRAGON BALL: Sparking! Zero ทำออกมาดีหลายเพลงเลยครับ จังหวะและเมโลดี้สนุก เป็นดนตรีประกอบของเกมแนวต่อสู้ที่ทำให้รู้สึกฮึกเหิม แต่ตอนเอาไปใช้ในโหมดเนื้อเรื่องดนตรีก็ไม่ได้ทำให้เราอินขึ้นเลยอ่ะ มันเลยกลายเป็นจุดด้อยในบางอย่างขึ้นมา เช่น ฉากที่มันควรจะกดดันเราก็ไม่รู้สึกกดดันตามไปด้วย แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ต่อสู้แทน ตรงนี้ผมพอเข้าใจได้ครับว่า ทำก็ได้เพื่อนนี่เกมเพื่อนเกมแนว fighting อ่ะการสร้างอารมณ์ตรงนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญกว่ามาก Sound Design ของ Dragon Ball Sparking Zero อาจจะไม่ตอบโจทย์ในทุกด้าน แต่ได้มาตรฐาน และรู้ว่าตัวเองนั้นมีจุดขายคืออะไร ก็เลยไปเน้นจุดนั้นแทน แต่ก็จะมีบางส่วนที่ผมไม่ชอบ คือระหว่างการต่อสู้มันจะมีช่วงที่ตัวละครพูดบรรยายความรู้สึกนึกคิดของตัวเองแทรกขึ้นมา แบบบทพูดสั้นๆ มันยังพอทนได้ครับ แต่พอบทพูดมันเยอะเกินไป มันทำให้ผมแอบรำคาญและหลุดโฟกัสจากศัตรูที่อยู่ตรงหน้าอยู่บ่อย ถ้าหากเป็นอนิเมะผมไม่ติดเลยครับ แต่พอเป็นเกมผมรู้สึกรำคาญมากกว่าแถมไม่อินด้วย Dragon Ball Sparking Zero ถูกสร้างขึ้นโดย Unreal Engine 5 ผมบอกได้เลยว่า ทีมงานคิดถูกแล้วครับที่เลือกใช้ Engine ตัวนี้ ด้วยความสวยงามของการสะท้อนแสงเงาและ Particle Effect ของ Unreal Engine 5 เหมาะมากๆสำหรับเกม Dragon Ball Sparking Zero ที่ฉากการต่อสู้จะมีการถล่มยิงท่าไม้ตายสาดลำแสงกันแบบไม่ยั้ง และ Unreal Engine เป็น Engine ที่ Spike Chunsoft เคยใช้สร้างเกม Jump Force และ One Punch Man A Hero Nobody Know แน่นอนว่าการใช้ Engine ที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วอย่างเวอร์ชัน4 เป็นเวอร์ชัน5 ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาใน Dragon Ball Sparking Zero คือเครื่องพิสูจน์อย่างดี ผมเล่น Dragon Ball Sparking Zero บน Xbox Series X ตัวเกมไม่มีโหมดกราฟิกให้เลือกปรับ มีแต่การตั้งค่าความเบลอแล้วก็การสั่นของภาพแล้วก็ HDR แค่นี้เลย มันเลยถูก Optimize มาเป็นอย่างดีสำหรับในเวอร์ชันคอนโซลไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่ที่ความละเอียด 1080p 2K หรือว่า 4K ตัวเกมจะยังคงรันลื่นๆที่ 60 fps บางจังหวะที่มันจะมีเอฟเฟกต์เยอะจริงๆ frame rate ก็มีตกบ้างแต่ไม่บ่อย ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดระหว่างคอนโซลกับ PC ก็คือเรื่องของ texture และความคมของภาพเท่านั้นเอง แบบถ้าไม่จ้องจริงๆ ผมก็แทบแยกไม่ออกเหมือนกัน เกมมีปัญหาจุกจิกอยู่บ้างเรื่องของบั๊กตัวละครนอนค้างไม่ยอมลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อ หรือแอนิเมชันแปลกๆของตัวละครในบางจังหวะ ปัญหาพวกนี้ไม่ได้สาหัสสากรรจ์หรือว่าหนักหนาอะไรมาก เชื่อว่าผู้สร้างเกมคงตามแก้ไขได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเรื่องของ performance Dragon Ball Sparking Zero สอบผ่านฉลุยครับ แม่ ยังไรดีล่ะ Dragon Ball Sparking Zero คือเกม Dragon Ball ที่ผมโหยหามาตลอดหลายปี ทั้งระบบการต่อสู้ที่ดุเดือด เหมือนจะง่ายแต่แฝงมาด้วยรายละเอียดที่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อคอมโบ การสังเกตท่าของศัตรู แล้วก็จังหวะจะโคนในการต่อสู้ ในด้านของเนื้อเรื่องก็มีการใส่ What If เข้ามาเอาใจแฟนๆ ของ Dragon Ball ตรงนี้ดีแต่คงไม่ตอบโจทย์กับคนอื่นที่อยากสัมผัสเรื่องราว หรือว่าอยากเห็นอะไรใหม่ๆ แต่คาดว่าจุดนี้อาจจะทดแทนกันด้วยการนำตัวละครจาก Dragon Ball Heroes หรือว่า Dragon Ball Daima ใส่เข้ามาใน Dragon Ball Sparking Zero ก็เป็นได้ครับ และนี่คือการมองตัวเกมนี้ Dragon Ball Sparking Zero ผ่านสายตาของ Gamer Inside ครับ และทุกท่านคิดอย่างไร คอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่าง สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รัก <coughs> โย่งกคนนะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ย่า